ทำให้กระแสเงินสดเป็นเป้าหมายการลงทุนของคุณ ไม่ใช่การเพิ่มทุน คุณเห็นและได้ยินเกี่ยวกับมันตลอดเวลาในขณะนี้ คริบบ้านพวกเขาอยู่ทุกที่ ซื้อทรัพย์สินที่มีปัญหาซ่อมมันแล้วขายให้สูง นั่นคือความคิดใช่ไหม นักลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จมองแตกต่างออกไป เนื่องจากมีปัญหากับการเป็นแค่คนตีลังกา คุณกำลังเดิมพันกับแนวคิดที่ว่ามูลค่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคต เกิดอะไรขึ้นถ้าตลาดลง เกิดอะไรขึ้นถ้ามันล้มเหลว ผลตอบแทนทั้งหมดของคุณขึ้นอยู่กับราคาที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าคุณลงทุนเพื่อกระแสเงินสด หรือรายได้ค่าเช่า คุณก็จะได้รับกระแสเงินสดเป็นบวกเสมอ นี่คือทรัพย์สินที่สามารถใส่เงินในกระเป๋าของคุณสำหรับปีต่อต่อไปนักลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จรู้เรื่องนี้การลงทุนของคุณคือสินทรัพย์กระแสเงินสดของคุณเพิ่มขึ้นและคุณไม่ได้เล่นการพนันในตลาด หากทรัพย์สินของคุณมีมูลค่าเพิ่มขึ้น แสดงว่าเป็นไอซิ่งบนเค้กเงิน